ทุกอย่างบนโต๊ะคอมพร้อมใช้เพียงแค่สาย Type C แค่เส้นเดียวกับ ASUS ProArt พี เอ สองเจ็ดเก้า ซี อาร์ วี และแน่นอนคลิปนี้สนับสนุนโดย ASUS ปีที่แล้วผมเปลี่ยนคอมพิวเตอร์เครื่องหลักมาใช้ MacBook ซึ่งพอมันเป็นเครื่องหลักแล้ว งานทุกอย่างที่ผมทำที่ผมใช้มันก็จะอยู่ในคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ แล้วทีนี้เวลาผมกลับมาที่บ้านก็อยากจะแบบว่าหา solution ที่มันใช้งานง่ายๆแบบเสียบสายเส้นเดียวใช้ได้เลย คือแบบว่าจอคอมลำโพง ไมค์อะไรมาให้ครบโดยสายเพียงแค่เส้นเดียว ดังนั้นมันก็จะมีทางออกอยู่ สอง ทางด้วยกัน ทางออกแรกก็คือการซื้อ Type C Hub ซื้อ Thunderbolt Hub มาใช้แล้วก็เอาสายทุกอย่างเสียบไปที่ Hub ตัวนี้ แล้วก็ทำสายมารอไว้ที่บนโต๊ะเวลากลับมาก็เอาสายตัวนี้เสียบเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ของผม กับอย่างที่ สอง ก็คือซื้อจอที่มีทุกอย่างอยู่ในจออยู่แล้ว แล้วก็ต่อ Type C ออกมานะฮะ ซึ่ง ASUS บอกว่ามีจอรุ่นนี้มาใหม่ส่งมารีวิว ก็จัดไปครับ เป็นคลิปนี้ออกมาก็คือเจ้าจอ ASUS ProArt พี เอ สองเจ็ดเก้า ซี อาร์ วี ตัวนี้นะครับ จอตัวเนี้ยเป็นจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว โฟร์ เค หกสิบ เฮิรตซ์เหมือนจอปกติทั่วไป มี เอช ดี เอ็ม ไอ สอง พอร์ต มี DisplayPort สอง พอร์ต แต่สิ่งที่มันไม่เหมือนกับจอทั่วไปคือ มันมี USB-C ในตัวครับ ซึ่ง USB-C ในตัวเนี้ยมันทำหน้าที่ สาม อย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือการรับภาพจากคอมพิวเตอร์ของเราขึ้นไปแสดงบนจอภาพผ่านสาย Type C นี่แหละ อย่างที่ สอง ก็คือมันมี USB พี ดี ขนาด เก้าสิบหก วัตต์ ก็คือสามารถจ่ายไฟจากตัวจอลงมาชาร์จโน้ตบุ๊กชาร์จอุปกรณ์ Type C ของเราได้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ เท่าที่ผมได้ลองใช้ชาร์จเร็วชาร์จไวแทบไม่ต่างจากอะแดปเตอร์แถมกับโน้ตบุ๊กของผมเลยนะ คือด้วยความที่มันชาร์จได้ เก้าสิบหก วัตต์อะใช้งานใช้ทั่วไปใช้อะไรแบตไม่ลดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ชาร์จแบตจนเต็มได้ด้วยนะครับสำหรับ MacBook สำหรับโน้ตบุ๊กบางเบาทั่วไป แต่ถ้าเกิดใครใช้โน้ตบุ๊ก gaming แล้วมาเสียบกับจอนี้ อันนี้อาจจะต้องตั้งค่าการประหยัดพลังงานสักนิดนึงนะ เพราะว่าโน้ตบุ๊ก gaming มันแบบว่าอะแดปเตอร์ สองร้อย สามร้อย วัตต์ไง แล้วพอเจอ Type C แค่ ร้อย วัตต์อาจจะแบบชาร์จไม่เต็มหรือแบตลดได้นะมันนี้ก็ต้องดูกันไป แต่ผมมองว่าจอเนี้ยมันเหมาะสำหรับคนใช้ MacBook หรือว่าโน้ตบุ๊กแบบว่าสายทำงานแบบนี้มากกว่าอ่ะทีนี้ผมยังไม่ได้พูดหน้าที่ที่ สาม ของ Type C ตัวนี้ถูกต้องไหมครับ คือมันมี USB Hub ในตัวครับ เจ้าจอตัวนี้มี USB มาให้ทั้งหมด สี่ พอร์ตในตัวจอนะฮะ ก็คือด้านหลัง สอง พอร์ต อ่า ไอตรงดงที่เสียบสายเยอะๆเนี่ยมีมาให้ สอง พอร์ตเป็น Type A นะครับ ซึ่งพอร์ตตรงนี้ผมมองว่าเสียบกับอุปกรณ์อะไรที่มันเสียบถาวร อย่างเช่นของผมเนี่ย ผมก็จะเสียบกับ Audio Interface คาไว้นะครับ ใครมีเมาส์คีย์บอร์ดอะไรก็เสียบเข้าไปได้ที่รูนี้กับอีก สอง รูที่อยู่ที่ขอบจอของเรานะฮะสองรูนี้เป็น Type C หนึ่ง พอร์ต แล้วก็เป็น Type A อีก หนึ่ง พอร์ตนะครับสองพอร์ตเนี้ยปกติที่ผมใช้ก็คือเอาไว้เสียบมือถือเสียบแฟลชไดรฟ์เสียบอะไรแบบว่าเวลาใช้งานแล้วถอดเข้าถอดออกบ่อยๆนะแต่มันอยู่ใต้จออ่ะเอออันนี้เข้าใจได้ว่าใช้วันแรกๆอาจจะต้องแบบก้มต้องคลำอะไรนิดนึงแต่เท่าที่ผมใช้มาผ่านมาสักอาทิตย์หนึ่งเราก็จะบอกว่าชินละเสียบได้ง่ายๆเลยนะครับตัวนี้ผมก็ใช้ชาร์จ iPhone ผมสบายๆทุกวันนะครับอันนี้คือ USB Hub ในตัวนะฮะและอีกหนึ่งอย่างคือจอตัวนี้สามารถปรับโหมด USB Hub ในตัวจอได้นะครับก็คือจะให้วิ่งเป็นโหมด USB สองจุดศูนย์ ที่ความเร็ว สี่ร้อยแปดสิบ เมกะบิตก็ได้ หรือจะให้วิ่งเป็นโหมด USB สามจุดสอง Gen หนึ่ง ที่ความเร็ว ห้า กิกะบิตก็ได้นะครับดังนั้นใครที่ซื้อมาใช้แล้วบอกว่าเฮ้ยทำไมพอร์ต USB มันช้าจัง ก็ลองให้ไปตั้งค่าในตัวจอดูก่อนว่ามันเลือกเป็น USB สามจุดสอง Gen หนึ่ง แล้วหรือยังนะมันได้วิ่งเต็มห้ากิกะบิตอะไรแบบนี้ ก็ถือว่าใช้ดีแต่มันมีอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ผมไม่ได้พูด เพราะว่า MacBook ผมใช้ไม่ได้นะนั่นก็คือ DisplayPort เอ็ม เอส ที นะที่ผมบอกว่าจอตัวนี้มี DisplayPort มา สอง พอร์ตเนี่ย มันไม่ใช่ DisplayPort สอง Input นะ มันเป็น หนึ่ง Input หนึ่ง Output ครับ หมายความว่าคุณลากสาย DisplayPort จากคอมพิวเตอร์ของคุณมา หนึ่ง เส้น เสียบเข้าที่จอ ProArt ตัวนี้ แล้วไอ้อีกหนึ่งพอร์ตเนี่ย คุณสามารถลากออกไปไปเสียบจอเพิ่มอีกหนึ่งจอได้นะครับ เทคโนโลยีนี้เรียกว่า DisplayPort เอ็ม เอส ที ลองไปหาข้อมูลกันดูนะครับสำหรับคนที่ใช้ Windows จะใช้เทคโนโลยีนี้ได้ แต่ MacBook มันไม่ยอมไม่ใช้นะครับ Apple ไม่ยอมแก้สักทีนะครับ ก็อดฟีเจอร์นี้ไปนะครับ แต่ใครใช้ Windows ใช้ได้นะครับอ่ะทีนี้มาพูดถึงเรื่องขาตั้งของจอตัวนี้กันดีกว่านะครับ ขาตั้งด้วยความที่มันเป็นจอแบบว่า Pro Art เป็น Professional เนาะ มันก็สามารถยกขึ้นลงได้ หมุนซ้ายขวาได้และปรับเป็นแนวตั้งได้ แต่ใครที่จะปรับเป็นแนวตั้งอันนี้ผมเตือนไว้สักนิดนึงนะครับ ระวังสาย Type C เพราะหัวพี่มันบางมากนะหัว Type C เนี่ยแล้วสายเส้นมันใหญ่เวลาหมุนไปอย่างเงี้ยหมุนไม่ระวังหัวจะหักได้นะเพราะว่าก่อนรีวิวเมื่อกี้ก็เกิดโศกนาฏกรรมมาทีนึงแล้วนะสายหัวเกือบหักไปนะอ่ะทีนี้มาพูดถึงเรื่องภาพกันดีกว่า จอตัวนี้เป็น Panel ไอ พี เอส ความละเอียด โฟร์ เค นะครับก็คือแบบว่าดูคอนเทนต์ โฟร์ เค ได้เต็มตาเต็มใจแน่นอนนะแต่ refresh rate จะเป็นแค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับสาย gaming อาจจะไม่ค่อยถูกใจกับสิ่งนี้เท่าไหร่นะแต่ถ้าใครแบบว่าใช้ทำงานใช้ทั่วไปใช้แบบว่าเสพสื่อหรือว่าสร้างสื่อเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ แล้วเรื่องของสีกันบ้างนะครับ จอตัวนี้เขาเคลมมาว่า เอส อาร์ จี บี ร้อยเปอร์เซ็นต์ Adobe อาร์ จี บี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ดี ซี ไอ พี ทรี อีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่อีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเขาเคลมมาว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะแต่ผมพูดมาทั้งหมดเนี้ยทั้ง เอส อาร์ จี บี Adobe อาร์ จี บี อะไรแบบนี้ ไม่ได้หมายความว่าจอตัวนี้สีตรงนะครับ คือไอ้ค่าเนี้ยมันบอกขอบเขตสีที่แสดงได้ครับ หมายความว่า เอส อาร์ จี บี ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่า เอส อาร์ จี บี มันมีล้านสี มันก็แสดงได้ครบล้านสีนี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ไอ้ล้านสีนั้นตรงไหมมันไม่สามารถบอกได้นะครับเอาแล้วถามว่าทีนี้ไอ้สีตรงไม่ตรงเนี่ย มันต้องดูยังไง มันต้องดูค่าอะไรใช่ไหมครับ มันจะดูค่าที่เรียกว่า Delta E ครับ คือจอทั่วไปเขาจะเคลมว่า Delta E น้อยมากๆนะครับ ใช่ครับ ยิ่งน้อยนั่นแหละสียิ่งตรงนะครับ ASUS เขาก็เคลมว่าจอตัวนี้ Delta E น้อยกว่า สอง นะครับ แต่ไม่ได้เคลมเฉยๆนะครับเขาเคลมแล้วเขา calibrate มาให้จากโรงงานด้วยนะครับ คือในกล่องจอแต่ละตัวเนี่ยเขาจะมีแบบว่าใบ report การ calibrate จอมาให้เลย แล้วก็บอกเลยว่า Delta E เท่าไหร่สีไหนเป็นยังไงอะไรแบบนี้ ซึ่งจอที่ผมได้มาเนี่ย Delta E มันศูนย์จุดเท่าไหร่แล้วแบบว่าน้อยกว่า สอง มากๆ ดังนั้นก็จอตัวนี้ถือว่าสีตรงมาในระดับหนึ่งจากโรงงานแล้วนะฮะอ่ะต่อมาฟีเจอร์เรื่องภาพกันต่อ เอช ดี อาร์ ครับ จอตัวนี้มีมาตรฐานที่เรียกว่าเป็น เอช ดี อาร์ สี่ร้อย นะครับ ก็คือแสดงผลภาพ เอช ดี อาร์ ได้ แต่ความสว่างมันอาจจะไม่สุดขนาดนั้นนะครับ คือคำว่าสุดของผมเนี่ยหมายความว่าผมไปเคยดูจอ เอช ดี อาร์ ที่แบบมันสว่างระดับพัน nit หรือแบบจอ MacBook ผมเนี่ยสูงสุด พันหกร้อย nit มาแล้ว แล้วพอมาเจอจอตัวนี้ที่มันสว่างไม่มาก ผมก็เลยเลือกปิดฟีเจอร์นี้ไปครับ คือมันมันมันมีแต่มันไม่สุด ผมก็เลยว่าเออไม่ใช้ดีกว่าอะไรแบบนี้นะครับ ต่อมาฟีเจอร์ที่เรียกว่า Quick Fit Plus ครับ มีไม้บรรทัดมาให้บนจอนะครับ หลายๆคนจะแบบว่ารวมทั้งผมเองผมก็จะบอกว่าเราวัดงานวัดอะไรก็จะแบบชอบไม้บรรทัดมาเทียบลองวัดลองอะไรดู แต่จอตัวนี้มันสามารถกดเรียกไม้บรรทัดขึ้นมาเป็นเป็นเมนูแบบซ้อนทับบนจอได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ พี่เอา เอ สี่ ออกไปทำไม คือในจอ ASUS รุ่นเก่าเนี่ยไอ้ฟีเจอร์ Quick Fit เนี่ยมันมี เรียกว่าเป็น template กระดาษ เอ สี่ มาให้ด้วยนะครับ แล้วกระดาษแบบมีหลายขนาดอะแต่จอรุ่นนี้ดันเอา template ตัวนี้ออกไปนะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะออกทำไมนะ แนะนำว่าอัปเดตเฟิร์มแวร์เอากลับมานะครับ เพราะว่าฟีเจอร์นี้เรียกว่าผมใช้บ่อยมากนะ แล้วเชื่อว่าเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นมากๆนะอ่ะต่อมาพูดถึงเรื่องเมนูพูดถึงเรื่องอะไรแบบนี้ ปุ่มของจอตัวนี้ครับอยู่ที่ด้านหน้าของเครื่องเลย เป็นเรื่องที่ดี แนะนำให้จอรุ่นอื่นทำแบบนี้ด้วยนะคือเข้าใจแหละว่าแบบรุ่นอื่นอาจจะต้องการความสวยงามเอาปุ่มไปซ่อนด้านหลัง ปุ่มมันโคตรจิตสัมผัสเลยครับรุ่นอื่นนะคือแบบว่าต้องล้วงเข้าไปแล้วก็ไปแบบคลำๆว่าเออใช่ปุ่มนี้ไหมอะไรแบบนี้ แต่ตัวนี้คือกดด้านหน้าได้สบายๆเลยนะครับ ดูเมนูดูอะไรแบบตรงๆง่ายๆ แล้วก็เป็นจอยสติ๊กเลื่อนซ้ายขวาง่ายๆเลยนะครับ ไฟ power เป็นไฟสีขาวอยู่ด้านล่างนะครับ อาจจะแบบว่า เห็นไม่ชัดสักเท่าไหร่ แต่มันเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่าเวลาทำงานทำอะไรแบบนี้ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในห้องมืดไฟ power มันจะได้แบบว่าแยงตาสว่างมากกว่าภาพบนจออะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้สรุปเจ้าจอตัวนี้กันดีกว่านะว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยส่วนตัวผมชอบนะ Type C เส้นเดียวเสียบได้ง่ายๆ ชาร์จไฟ เก้าสิบหก วัตต์จบเลยนะ แต่ราคาอาจจะสูงกว่าคู่แข่งที่สเปคใกล้กันสักนิดนึงนะครับ ใครอยากจะรู้อะไรราคาอะไร หรืออยากจะไปซื้อแล้วก็ลิงก์ในคำอธิบายวิดีโอได้เลยนะครับ และทีนี้ถ้าใครบอกว่ากดลิงก์ไป แล้วไปเจอจออีกรุ่นหนึ่งที่โมเดลเนี่ยมันคล้ายๆกันมากเลย ก็คือเป็น พี เอ สองเจ็ดเก้า ซี วี นะ ก็คือไม่มีตัว R นั่นแหละ ตัวนั้นนะมันจะเป็นโมเดลก่อนหน้านะครับ สิ่งที่ว่ามันต่างกันก็คือเรื่องของการจ่ายไฟ Type C นี่แหละ เจ้าตัว พี เอ สองเจ็ดเก้า ซี วี จะจ่ายได้ที่ หกสิบห้า วัตต์ แต่เจ้าตัว พี เอ สองเจ็ดเก้า ซี อาร์ วี ก็คือตัวที่ผมรีวิวในคลิปนี้จะจ่ายไฟได้ที่ เก้าสิบหก วัตต์ ก็คือเพิ่มการจ่ายไฟขึ้นมานั่นเอง กับเพิ่มอีกหนึ่งเทคโนโลยีเข้ามาก็คือเรื่องของ DisplayPort เอ็ม เอส ที ที่แบบว่าต่อจอได้ของชาว Windows นั่นแหละนะครับ ต่อลิงก์ออกมานะฮะ นี่คือสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใน ซี อาร์ วี ตัวใหม่ตัวนี้นะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ทำไมช่วงนี้ชอบซ้ำมาสำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์สวัสดีครับ